갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมีรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องได้ หาเหรียญนะครับที่ติด1ใน10ของเหรียญหายากนะครับของเหรียญแต่ละชนิดนะครับมาให้มิตรรักนักสะสมนะครับได้ติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญที่มีราคานะครับ ที่มีการซื้อขายกันอยู่ในณขณะนี้นะครับ เราไปเริ่มต้นนะครับกับเหรียญแรกกันเลยนะครับ เราไปติดตามรับชมเกี่ยวกับเหรียญแรกกันนะครับว่าเหรียญที่มีการซื้อขายกันครับในณปัจจุบัน ของ กลุ่มนักสะสมนะครับที่มีการสะสมเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ สะสมเหรียญมานานแล้วหรือว่าเป็นนักสะสมมือใหม่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับ การรีวิวเหรียญนะครับและก็ เกี่ยวกับข้อมูลนะครับข้อมูลที่ มีนะครับ มีความ ต่างกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบของ องค์พ่อร.9เรานะครับทั้ง4เหรียญนี้นะครับเราไปติดตามรับชมเหรียญแรกกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญสีทองครับก็คือเหรียญชนิด50สตางค์นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2534นะครับ2534ซึ่งเป็นเหรียญที่ ติดอันดับที่2ครับของเหรียญหายากชนิด50สตางค์นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 4,660,380 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่2นะครับของเหรียญหายาก ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีมูลค่าสูงเหมือนกันครับในณปัจจุบันนะครับ ราคาก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับสำหรับ ราคาของเหรียญกระสาบไทยนะครับ สำหรับเหรียญ ชนิด50สตางค์นี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญชนิด UNC นะครับจะมีมูลค่าอยู่ที่100นะครับ100ถึง300บาทนะครับสำหรับเหรียญอันดับ2ปีพ.ศ. 2534นะครับ ก็เป็นนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังครับด้านหลังของเหรียญจะเป็น พระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ สำหรับเหรียญ50สตางค์นี้นะครับเป็นเหรียญอันดับ2ครับถือว่าค่อนข้างหายากครับในณปัจจุบันนะครับ เป็นพระเศียรเล็กนะครับ ไปต่อเหรียญที่2กันครับเหรียญที่2จะเป็นเหรียญ ชนิด1บาทนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ.
2541 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิด 1 บาทที่ ติดอันดับ ที่ 2 นะครับ ติดอันดับที่ 2 ของเหรียญหายากชนิด 1 บาทครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 25,252,000 เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญชนิด UNC นะครับ ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองครับ มีมูลค่าอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ ปี 41 นะครับ ก็ยังเป็น ราคาที่ ยังไม่เป็นทางการครับสำหรับเหรียญอันดับ 2 ชนิด 1 บาทนะครับ ก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับของนักสะสมนะครับ ที่ มีการนิยมกันก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2529 นั่นเองนะครับ ก็คือเหรียญอันดับที่ 1 นะครับ ชนิด 1 บาทมีการ ซื้อขายกันนะครับ ที่ มีความนิยมกันนะครับในกลุ่มนักสะสมก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2529 นะครับ ชนิด 1 บาทนะครับ แต่เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ติด1ใน 10 ของเหรียญหายากที่ค่อนข้างหายากก็คือติดอันดับที่ 2 นั่นเองนะครับ เราไปต่อเหรียญที่ 3 ครับ เหรียญที่ 3 เป็น เหรียญเก้าเหลี่ยมบ้างนะครับ องค์พ่อหล่อเก้า ปีพ.ศ. 2545 นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ ติดอันดับ ที่ 7 นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ ปีพ.ศ. นี้อยู่ที่ 29,601,500 เหรียญครับ แต่แปลกที่เหรียญนี้นะครับ มีมูลค่า UNC อยู่ที่ 250 บาทนะครับ เหรียญปี 45 นะครับ ซึ่งติดอันดับที่ 7 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ ไม่ทราบสาเหตุเช่นกันครับว่าทำไมมีราคาสูงถึง 250 บาท ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือเหรียญชนิด UNC นั่นเองนะครับ เราไปต่อเหรียญสุดท้ายกันครับ เหรียญสุดท้ายเหรียญที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญโลหะ2สีครับ คือสีเงินกับสีทองนั่นเองครับ เหรียญชนิด 10 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2541 นะครับ เป็นเหรียญที่ติด1ใน 10 นะครับ1 ใน 10 ของเหรียญหายาก ปี 41 เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่ 2 ของเหรียญหายากชนิด 10 บาท มีจำนวนการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับ อยู่ที่ 970,000 เหรียญนะครับ ไม่ถึงล้านเหรียญนะครับ 970,000 เหรียญครับ ซึ่งมีราคานะครับตามที่เว็บไซต์นะครับต่างๆครับ ราคาสูงถึง 1,750 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปี 41 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะมีราคาประมาณนั้นนะครับ หายากครับหายากเหรียญปี 41 นะครับ แต่เข้าไปในเพจ Facebook นะครับโอ้โหบางคนมีเยอะนะครับปี 41 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากในณปัจจุบันนะครับ และมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือชนิด UNC นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับของเหรียญที่มีการซื้อขายกันนะครับ ติด1ใน10ของเหรียญหายากนะครับ ทั้ง 4 ชนิดนี้นะครับ ก็มีมาฝากมิตรรักนักสะสมนะครับ ที่กำลังเก็บสะสมเหรียญอยู่ในณขณะนี้ครับ หรือว่ามีการซื้อขายเหรียญกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมข้อมูลกับทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับ ยินดีจะให้ข้อมูลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องก็มีมาฝากประมาณนี้ครับก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้ข้อมูลครับข่าวสารต่างๆได้ไปหาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาข้อมูลเหรียญอยู่ในณขณะนี้นะครับ และเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe เลยครับ หรือว่ากดติดตามนั่นเองนะครับ เพื่อจะได้รับข้อมูลครับกับทางช่องไปนะครับ แบบต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญทั้ง 4 ชนิดนี้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ